สวัสดีเพื่อนๆชาว notebookspec TV กันทุกคน วันนี้มาพบกับ MSI GT72S 6QF Dominator Pro G โดยมาพร้อมกับ GeForce GTX 980M ในราคา 150,000 กว่าบาท โดยมาพร้อมกับหน่วยความจำสำหรับกราฟิกที่ขนาด 8 GB GDDR5 และหน่วยประมวลผลกลาง CPU อย่าง Quad-Core Intel Core i7 6820HK สถาปัตยกรรม Skylake ที่ไม่มีการล็อกตัวคูณมาแต่อย่างใด โดยข้อเสียหลักๆ ก็คือจะถูกผลิตออกมาแบบจำกัดจำนวนเท่านั้น เพราะวัตถุประสงค์ในการผลิตที่แท้จริงนั่นก็คือออกมาเพื่อครบรอบ 29 ปีของบริษัท MSI โดยสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือจะมาพร้อมกับความสามารถในการ overclock หน่วยประมวลผลได้หรือไม่ นอกจากนี้การมาพร้อมกับกราฟิกชิป GeForce GTX 980 พร้อมด้วยหน่วยความจำขนาด 8 GB นั้นน่าจะรองรับการเล่นเกมทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตอันใกล้นี้ เพราะมันคือชิปตัวเดียวกันที่ใช้บนมาตรฐานของการ์ด PC Desktop นั่นเอง แต่ที่น่าเสียดายอีกอันหนึงก็คือหน้าจอครับ ยังเป็นความละเอียด 1920 x 1080 พิกเซล โดยทาง MSI จะเริ่มวางจำหน่ายในตลาดโซนยุโรปเป็นที่แรก แต่ยังไม่มีรายละเอียดว่าจะเป็นประเทศใดบ้าง และการวางจำหน่ายจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ ส่วนทางราคานั้นก็น่าจะเปิดตัวอยู่ที่ 3,800 ยูโร หรือว่าประมาณ 155,400 บาททีเดียว และนั่นก็คือข่าวๆที่ทางทีมงานนำมาฝากกันครับ กด subscribe channel ของเราใน YouTube กันเยอะๆ พิมพ์ notebookspec แล้วก็กด subscribe ได้เลย สวัสดีครับ